สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสสุโขสุขคนเนาะ วันนี้สะทองกสิมา ฉีกไก่พ่อแม่พี่น้องเลยฉีกเนื้อไก่เนาะที่เฮาตุ๋นเมื่อกี้นี่ สะทองกะ ไก่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องไก่บ้านแต่ว่าตัวใหญ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเลย ตัวบ้าใหญ่สะทองสิฉีกแล้วก็สิต้ม ใส่อันข้าวเปียก ข้าวเปียกฉีกไก่ ต้มข้าวเปียกเส้นมันพ่อแม่พี่น้องไอ้ปลอดไฟใส่เนาะอยู่เพื่อน ต้มสู่ แม่กิน วันนี้แม่สะท้องมาหาเนาะ ขาไก่ตัวบ้าไงพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาแต่เฮิงอะไรละซื้อมาหลายมื้อ ฉีกไก่จ้า สะท้องที่สีกเป็นชิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้มข้าวเปียกเสร็จกิน ขาเลือดน้ำปลาจ้อยบัดนี้ จากไรสิมาจากโมงแล้วบ่ฮู้คือกัน
โอ้ยมันนั่นเนี่ย โอ้ย
ฮะ
โคุยจะบุกั้นมันกั้นกินเนาะ
ยังโคย
คุยไกล
โคยบ่เพิ่นฮ้อง
คุย
แม่นหัวเข่ามันบ่
หัวเข้าคุยเที่ยวนี่เนาะ
อืม เอ้าบอกแล้วว่าต้องปิดประตูตัวนั้น
เอาไปนะ
ลมมันพัดแต่มันตีประตู ลมมันแห้ง
ล็อกกินนะ
บ่ต้องล็อกปิดซื่อๆมันก็อันนั้นได้แหละมันบ่ต้องล็อกดอก เสียงหยัง
นั่น
เสียงลมบ่แม่ เสียงหยัง
เสียงยนต์ไปจ้ะ
เงินไม่ใช่
คือเสียงยนต์
คือเสียงลมแท้
เสียงยนต์แม่
ไส
นี่นอก เสียงยนต์
สิเจ้ากินข้าวหรือบ่ตอนเช้า แม่
โอ้มันได้กิน อืม เช้านี้มันบ่มีหยังกินแน่ก็มันไก่เดียว
อืม
บ่เกะกินข้าวตัวนี้มันกินกว่า
แล้วแต่คนอยาก
นี่กินข้าวตัวนี้
เสียงคนเคาะไม้ปอกปอก อืม ต้มข้าวเปียกไก่มาข้าวเปียกไก่สู่แม่กิน
ได้ อืม
ไก่เหนียว
ดูเนาะ
เฮ้ยเมื่ออาจารย์นะให้ป้านะ ไก่ตัวผู้เลย
ไก่หัวน่ะ
อืม ไม่ใช่ว่า
กินคุยมันของอ่ะ
อืม
กูได้ไปกินคุยมันอ่ะ
ให้กินตอนไหนวะ
กินพวกมันแล้ว
มานั่ง มานั่งฮะ สบายดีไหม
สบายดี มาหากิน หานั่ง
มายัง
นั่งลง
พี่น้องเลย วันนี้พอดีมีโอกาสแม่มาหาก็เลยเฮ็ดสู่คนกินซะ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดเดียวมันก็กินบ่เบิด ไก่ตัวนึงเนาะ ตัวบักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นตัวผู้ก็สิเบิดผู้พุ่นละ ไก่ลาดเนาะ อันใดที่เป็นเศษในสะท้องมากเลยพ่อแม่พี่น้อง อยากกินเนาะ มาเร็ว อ่ะ รถลุงบุญมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพอดีเลย ท้องก็จะได้ต้มเส้นกินแล้ว ผู้ใดเป็นโรคเป็นเป็นโรคเก้าโรคอย่างนี้เพิ่นบ่ให้กินได้สัตว์ปีกเนาะ คือไก่คือหยังสิกินบ่ได้เด้ ตามเพิ่นว่าดอก ท้องก็บ่ฮู้คือกัน โอ้พากันไปกินกระดูกมัน ในตู้ก็พอแม่ตู้ ว่าแล้วเนาะคนมักแหนกระดูกมันกระดูกมันแหนละนัว แต่ท้องก็สิต้มแบบที่เดียวเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ต้มแบบว่า ใส่ที่ละอัน ถ้วยบ่เอาพ่อแม่พี่น้องต้มหม้อเดียวเลยเนาะก็คือแบบว่าตักกินโลดแต่อยาก กินแบบใดก็ปรุงเอาเอง ป้าจอยมาจากตลาดเลย วันนี้อาจจะบ่ได้ไปหาแม่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ทางแม่เพิ่นมากะ สิค่ำพุ่นแหละเราสิมา ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลย ได้พักในตู้เย็นนะแม่เอาออกมาในกับมัน กับเส้นเส้นข้าวเปียก
พอห้อนเด้อ
เส้นข้าวเปียกในตู้เย็นได้ไหม
ได้ ได้
เส้นข้าวเปียกในตู้เย็นนะ เอาออกมา
ล่างเดี๋ยวเด้อมือมือเด้อ
จ้าเอ
เออโจ้สารน้ำน้อย
จังใดล่ะคำแพง
เออพูด โลมาพอ
ต้มข้าวเปียก
เออ
กำลังฉีกไก่จ้า นี่แหละเจ้าไปใส่มา เฮ้ย จ้ะนั่งเถอะ
กินไก่กินไก่ลูกกินไก่
กินไก่กินไก่
กินไก่กันไหมพอกินไก่นี่
ไป สวัสดี สาวแหล่บ้านนาไผเด้ นี่ อุ้ยโอ้ยหอมแท้นี่ อ๋อ เฮ้ย
กินไก่ลูกกินไก่
อมยิ้มอมยิ้ม
กินไก่
อมยิ้มอมยิ้ม อมยิ้ม พี่บอก เฮ้ยสาวแหล่วันนาแก้มเต้า
วาสนา
ไปบ้านได้
บ้านบ่ ใช่ไหม
บ้านเขามีคนตายเลย
ไม่ต่าง
ไปว่าอีน่าอย่างวะเมื่อกี้นี่ อันเพื่อนตะชมนะ มันขาป้อม
มันจะส่ง สมมันเลย
แม่
เมียเราบ่
เมียเราบอกเลย
นี่ตะโซมจ้าสายนะ
แม่
ในห้องได้
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
แล้วป่วยบ่
เราป่วย เราป่วยบ่แม่
ในห้องนะ
จะเอเธอ
ว่าใคร
กินกินกินตุ๋น
ก็เปียกเฮ้ย
ต้มได้แล้ว
ยังเฮ้ย
แซ่บเลย
เดี๋ยวก็ได้กินแบบนึง เดี๋ยวก็ได้กิน
ตัวแซ่บเลย
เอาไปด้วย
เนาะ
กินข้าวเลย
นั่งแล้ว
เราต้มข้าวเปียก
ชื่อลูกชิ้นมาอันชื่อลูกชิ้นมา
บอกรับชื่อชื่อเจ้าอะไร
ชื่อเจ้าเป็นชื่อ
เจ้าตลาดปุ๊บ โอ้นี่เนาะ เฮ้ยอ่าเลยจะแหลวนาคือนา ไม่ตู้โทรหาพ่อเช้านี่ลูก อือดีไม่ตู้นอนตื่น เช้าช่วยเราอ่ะก็เลยไปโทรหาหลานหลานนอนก่อน
มันพอไปล้างมือเลย แซ่บเลย
เฉียบไปลูก
ตัวนะ
สวยกันสวยแล้ว ขณะน้ำมันในหม้อน่ะ อยากตัวกะเอาไปชั่ว สั่วใส่ผักแพรวเนาะ
เออแต่มันมีอยู่ชีวิต
ผักแพรวผักหอม
ส่วนลูกกินความ
ชีล่าง สั่วอีก
นะ
ให้ป้าจอยมาเอาป้าจอยมาเอาไปซั่วเพราะว่าอัน
ใส่หาเลย
มักพริกข้าวคั่วเพื่อนข่อยอันเบิดล่ะ ยังบ่ได้คั่วเออหมอยอันปิดขวัญมักพริกให้ให้ป้าหน่อยก็นาง
อืม
ป้าสิคั่วตำไว้ ตัวอันในถุงค่ะ ปิดขวัญมัน ฮะ มักพริกห่าวอะไร เออนั่นแหละ จับหลานยังบ่ได้ยังบ่ได้เล่นน้ำหลาน
เยี่ยเยี่ยเราอุ้มลูกว่า อุ้มลูกว่า บางการคือแม่นะ
ฮะ
บางการคือกับป้าจ้อยที่ไหน
หนาคือกันแล้วแล้ว
อืมหน้าเลยคือกันแล้ว
คือคือคือกันกับอันแม่แล้วพ่อในตู้นะ
อืม
คือกันเลย
เออว่ะ คือกันเนาะ คนน้อยบางๆคือกันเนาะหน้าคือกันเนาะว่ะ
อืม
ผมว่าเป็นลูกเป็นพ่อนี่อยู่แล้ว ฉันจะไปเท่าหอยได้เรียกว่าเนาะคือเรา
คือพ่อคือแม่
ก็คือนั่น
ใหญ่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเอาเมียอะไร
อันนี้อะไร
เอาเมียอะไรอยู่บ้านอื่น
บอกเอาแม่เฒ่าหอยเลยค่ะเราอยู่น้ำไผ่ค่ะ
ชั่วเอาอยู่บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัวเชียงบานนี่
เออ อยู่ทางบ้านนี่
แม่เอานั่นมาเห็นไหม
นี่นะ
อันเอียงก้อนเลือดอยู่ในสั้นตู้เย็น ตกลงป้าจอยมันเอาป่ะนี่
บ่ได้ก่อนเลย
เอาในสั้นตู้เย็นเจ้าบุ้งแต่อันสั้นนั้นข้างล่างช่องฟิตนะ
อันนี้
โอ้ยช่องฟิตอ่ะนะมันบ่แม่น จ้าเพื่อนเจ้าก็มีตู้เย็นอยู่จ้ะ
แต่เอ้ยไก่นะเฮ้ยเขาบอกให้ใส่ใส่หม้อไก่ได้เนี่ย
เหรอเฮ้ย
นี่บ่มันยังอันนี้นะ
ฮะ
มันยังอันนี้นะ
อันพันพื้นได้ไหมเอ้ยพื้นนั่นดึงขึ้นออกมาได้ ตักน้ำมันใส่
ไอ้คือบุรี นี่
อันหมูเข่าได้ไหมนั่นน่ะมันบ่แม่นชั้นแหละนั่นน่ะ
ไอ้ทางไหนมัน
ตายตายแหละ
ไม่ยังนะ
อันอยู่ในชั้นนั่นนะมันมีก้อนเลือดนะ
เอออันนี้ดูพี่
เอา
บุรีมุ่ง
โอ้ย
แต่คนเรื่องนี้
แม่นว่า
หลายชั้นหมดเลยเนาะ
สิหลายชั้นมาแต่เช้า
หลายชั้นแล้วอันนี้
นั่งนั่งเห็นยังค่ะ
เด็กก่อนเดือด
เอากับว่าเบิด
อืม
เบิดในถุง เออ ถ้าญาติละก็ญาติใช่จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมืองามๆมันสีนะ มืองามๆมันสีบาดสีเป็นแผล เก็บเอาไว้ซะ
ยังสิชั่วบ่บ่เนี่ย
อืมผมอยากกินชั่ว
อืม
เอามีอยู่แล้วว่าผักไปตั้งน้ำไม่ใส่ไว้
ตั้งน้ำ
น้ำในหม้อ
เออ
เพราะว่า
เราเห็นหอมห้อยๆคักซ้ำเนาะ
อืม อืม พยันขี้ไล่กับปิดก็ยากพริกอะ ปิดเองดอก
ไปนะ
อีอีเมย
วิ
บอกหลานเจ้าแล้ว
เออว่าว่านะ
ปิดปิดขวดพริก
ที่คนพริกเนี่ยชาบะ
เอาเวลาย่านแสบมือก็ยา ปิดเองดอก ยันเป็นบ่งาม
เริ่มกินแล้วสิ้นด้วย
กินแล้ว
กินแล้วแล้ว
แล้วกันสิต้มข้าวเปียกอยากมากินได้อเฮ้ย มากระทันนาน หน้าเงินงามงามเนี่ยถ้าชิเจ้าอยากชิเจ้าแบะเมื่อชิเจ้าเมื่อชิเจ้าเอาลูก หลายๆอยู่
นายเงินผูกเงิน
เอ้าก็ชิเจ้ากับเมื่อ
โอ้ยเมื่อก็เคยชิย่างไปเมื่อย
เอา
พี่เมื่อทางนี้
เมื่อไหร่
ทางนาตะบองอยู่พี่
มากระทันโอ้ลกเลย
เออ
แซ่บเนาะ
กูก็ได้อยากกินสักหน่อย
ไอ้นี่แต่บ่อยาก
กูไม่ตู้หรอกอยากกิน
สดเลยฮะนะ กินเลยฮะนะคิดจะกินกับข้าวมันขึ้นแล้วคิดจะ
อยู่เห็นจะไม่ตู้หรอก
คิดจะ
ลองไปหาคอมากระแตะบาง
เฮ้ย พอ
ไม่ตาย
พอ
คอน้ำร้อน ให้ตรงเสือเมื่อจะกินหมดเลย
อยากได้ถ้าได้กินแล้วเพราะว่ามันแห้งเลย เอากินได้กินสมกินอะไรแล้ว
ขายมันจะนิ่ง เออ
ทิศกับดอกดืนก็ยังกินนะ ก็หนองนาวนะกิน
ดีแล้วเราอ่ะกินชม
กินได้
คนเฒ่าคนในตู้มันกินชมเป็นอะไร บอกขายมันจะนิ่ง
ขี่จะคล่อง หนักตีน่ะ ป้าบอกเส้นข้าวเปียกออกมาแล้ว
เดี๋ยวก็กิน
กับผักบอก เขาบอกกินไว้
หอมมานี่นี่แหละหอมหอยอยู่
กินไก่ ว่ามันเหม็นก็บ่กินแล้ว
เนาะ หอมมันมีอย่างใส่คือหอม
อ้าวไปสิไปต้มไก่ซื่อเนาะมันก็ต้องมี เป็นหนอกเป็นนัวมันตัว
เรื่องแรกมันหอม
มันตัวเนาะ
พอเราจะโอ้ยไปตายจะกินชั่วได้หรอมันหอมเนาะ
ไปสิไปต้มไก่ละล่ามันก็บ่แซ่บ
กินคือ
เอา มันก็ต้องมีน้ำใส่ว่า ก็ต้องปรุงน้ำมันให้มันนัว
อืม น้ำมันจะนัว
บ่แม่นว่าสิต้มซื่อๆหรอก บ่แม่นสิต้มน้ำเปล่าซื่อ
มันยังใส่น้ำถ้วยน่ะ
หมูสับ เอ้ยหมูแผ่นเฮาน่ะ
มันอย่างคือเฮ็ด
อ๋อเฮ็ดพร้อม
เฮ็ดกินเฮ็ดบ่
เฮ็ด มาลวกเฮ็ดกินมัน กระซ้ำกะ
สร้างไว้นั่น
เฮ็ดอีจังว่า
อ้าว น้ำอ่างปากมันคักมัน เออ กระตุกแล้วนี่กระตุกบ่ยัง
ตุกหยังกระตุกกันน้ำยาซักผ้า
เออไม่ชี้ได้เพื่อนอีเลอเนาะ
น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ่ะเอากระตุกมันเมื่ออันก่อนนะเมื่อสองอันสามอันน่ะ เมื่อหายน้ำมันน่ะ ตุกนี่แหละ
กระตุกน้ำยาซักผ้าเหรอ
อ่ะ
เป็นน้ำยาซักผ้าเป็นน้ำยา ปรับผ้านุ่ม
อืมแกมกันลูกสิ
แสงแกมกะโอละกระตุก
อืม
อันสีชมพูนะน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืมพริกไปที่ได้
เดี๋ยวป้าสิขั่ว
ขัวไว้สบาย
ขั่วแจ่วผงมาเฮ็ดแจ่วผง
ไป อีนั่นลองกันผ่าของกูชุกก็นั่นบอนั่น
เนี่ย
บอทั้งว่าคนเลือดได้
เลือดนะ
มาถึงแล้วนะ
ตัดเลือดใส่
อืม อืมไม่ กันน้อยแล้ว
เอาลงไปหม้อ หม้อเดือดแล้ว จะไหล ไก่ ป้าจะเต็มหม้อบ่ ข้าวเปียกเส้นพ่อแม่พี่น้องข้าวเปียกเส้นใหญ่เนาะตัวนี้ รุ่นรุ่นใหญ่รุ่นเป มีอีกแบบหนึ่งรุ่นกลม อุ้ย มันพงใส่แขน โอ้เต็มหม้อ ก็สิว่าว่าต้มกินเบิดบ้าน แต่บ้านน้อย ตักใส่ถุงเมื่อคนละถุงคนละถุงมันเบิด บ่ได้ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่อนละ สะทองปิดแก๊สเลยตอนนี้ แต่สิใส่ผักลงไปบัด สะทองสิใส่ผักไปแบบซี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไพ่แม่ สะทองก็สิใส่ลงไปเบิดเลยเพราะว่าเอาไว้กะ บ่ได้มีหยังใส่เนาะ เน่าซื่อ ต้มให้กว่าสิไปอันอิหยัง ให้ก็ลงทาน แต่ว่าก็หลายคนกินแม่พี่น้องบ่ได้กินแต่สะท้องเนาะ คือว่าตักใส่ถุงเมื่อยเพิ่นผู้ใดบ่ได้มาก็ได้ จะประมาณนี้เลย สะท้องสิโรยลงไปเลยที่ยังบ่ได้ ได้ได้ หอมเจียว หอมบัดนี้ ถ้าเด็กน้อยก็กินแบบบ่ต้องปรุงเลยพอดีแซ่บ ประมาณนี้ โทรทั้งน้องสาธิตมากิน โอเค แซ่บนัว เก็บครัวบัดนี้ สบายยังยังหลายอยู่เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้มข้าวเปียกเส้นของเฮามื้อนี้เฮ็ดให้ทั้งพ่อแม่กินหั่นแหละแล้วก็สิตักเมื่อยายทั้งแม่ตู้แน่เนาะแล้วก็ไอ้น้องหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะเป็นกำลังใจให้สาวทองต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สาวทองกับศิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะกราบคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุโขทุกคนเนาะบ๊ายบาย